เกิดใหม่พันครั้ง ดวงเรายังไม่ดี มีอะไรก็สวย อยากมีเงินเป็นล้านคนทำงานหวังรวย สวยไม่มีเส้นสาย
สวัสดีครับ ผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว EliteForce H8R Revolver นะครับ ลูกโม่ H8R นะครับ มาดูกัน ตัวนี้เป็นงานไต้หวันนะครับ ควบคุมการผลิตโดย u m a l e x นะครับ มาดูชิ้นงานเป็นยังไงบ้าง มาพูดถึงเจ้าตัวสเปคมันก่อน สเปคหน้ากล่องนะครับ เขียนว่า 325 ฟุตต่อวินาทีนะครับ ใช้ลูก 6 มิลลิเมตรนะครับ ใช้แก๊ส CO2 นะบรรจุ 10 นัดนะครับ ระบบตัวนี้เป็นลูกโม่แบบที่เป็นลูกโม่เพจนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เปิดกล่องมาเจออะไรบ้างนะครับ เปิดกล่องมาคุณก็เจอ ตัวปืนคู่มือแล้วก็มีเพจแถมให้อีก2เพจธรรมดาข้างกล่องเขียนว่า4เพจแต่ว่าอันนี้ก็ให้มา2เพจ เป็นการลดคอสนะโอเคไหมนะครับมาดูชิ้นงานกันเป็นยังไงบ้างนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นตัวลูกโม่ ที่ ไอตัวเพจเนี่ยจะหมุนเดี๋ยวผมต้องง้างนกให้ดูเห็นไหมเพจจะหมุนแต่ว่าโม่มันไม่ได้หมุนนะครับ โครงสร้างภายนอกเป็นพลาสติกมีการถ่วงตุ้มมาค่อนข้างดีนะครับ น้ำหนักที่ผมชั่งได้เมื่อกี้ผมชั่งได้เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูในรูปไปกันชั่งได้ตรงนั้นนะฮะโอเค มาดูเจ้าตัวปืนกันต่อนะครับ ชิ้นงานโอเค เป็นพลาสติกก็จริงแต่ว่าคือระบบข้างในเป็นโลหะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่เสี่ยงกับการเสียคือเจ้าตัวเพจตัวนี้ซึ่งก็แถมให้อีก2เพจนะครับมาดูความแรงที่ผมวัดได้นะครับ วัดได้อยู่ที่ 410 ฟุตต่อวินาที โอ้โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ คือข้างกล่องเขาบอกว่า 320 ต่อมาเมืองไทยนี่ซัดไป 400 กว่านะครับ มี safe ด้วยsafe อยู่นี่ safe ตรงนี้นี่ สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ โอเคป่ะปึ๊บ สามารถถึงจะง้างนกได้ โอเคไหมมาดูกัน วิธีการใช้งานนะครับ เริ่มต้นก่อน คุณจะเลื่อนเจ้าตัวนี้ขึ้นมา เลื่อนและดันขึ้นนะ เลื่อนแล้วดันขึ้นเห็นนะเอาใหม่ เลื่อนแล้วดันขึ้น จากนั้นเราก็ดันใช้มือดันไอตัวด้านหลังโม่นะมันจะเพจเป็นเพจออกมาอย่างนี้ปึ๊บนะครับ มาดูชิ้นงานกัน ตัวนี้เป็นแผ่นพลาสติกนะครับ แต่ว่า ผมว่าค่อนข้างทนอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวอะไรไม่ต้องห่วงอะไรต้องมีมาแน่นอน เพราะว่า ด้วยราคาค่อนข้างเขาลดคอสมาค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะจนปืนจีนหนาวเลยล่ะบอกให้ นะมาดูกัน จากนั้นก็เราก็ใส่ลูกไว้ตรงนี้ ตึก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 ให้ครบ10 นัดนะ ดูภาพประกอบ จากนั้นก็เอาหันด้านที่มีเนี่ยเงี้ยงเงี้ยเข้าหาตัวเรานะ เข้าหาตัวอย่างนี้ หันปืนไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ จากนั้นเอาเพจใส่เข้าไปอย่างนี้ข้างหลังนี้ เพจใส่อย่างนี้ใส่เข้าไปปุ๊บดันเข้าไป จากนั้นเราก็ปลดล็อกไอ้ตัว ล็อกโม่ปุ๊บนะครับ จากนั้นเราก็จะยิงได้นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ใส่แก๊สนะครับคว้าปืนหันปืนทางนี้หันปืนทางนี้นะ ยกอันขึ้นนะครับ ยกเจ้าตัว ตัวประกับขึ้นอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ปุ๊บนะครับมันจะ มีตัวนี้เป็นหกเหลี่ยมอยู่นะครับแล้วก็คลายน็อตตรงนี้คลายนี้นะครับจากนั้นก็เอาแก๊ส CO2 ใส่เข้าไปแล้วก็ขันให้มันฟึดทีเดียวนะครับโอเคไหมจากนั้นก็เอาเงี้ยงด้านนี้นะครับใส่มาที่นี่นะครับใส่เข้าไปตึ๊ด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 นะครับ จากนั้นก็พร้อมยิงนะครับเจ้าตัวนี้จุดเด่นของเขาคือเขาสามารถมีรางมาเรียบร้อยแล้วคุณจะใส่อุปกรณ์เพิ่มได้นะครับอย่างเช่นไอ้เจ้าตัว Red Dot ใส่ให้สวยๆเดี๋ยวผมใส่ให้ดูแป๊บหนึ่งตึ๊ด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 มันยังไม่ได้คลายน็อตไว้นะครับ โอเคนะครับขันมันเข้าไป ใส่ดอทสักตัวหนึ่งคราวนี้เห็นมีคนพอเวลาได้ลูกโม่ไปก็อยากจะให้ใส่นู่นนี่ตัวนี้สิครับเป็นตัวแต่งแถมราคาค่อนข้างถูกด้วย นะโอเคไหมนะผมใส่แบบไว้หรือเปล่าลองดูซิ ไม่ได้ใส่ไว้โอเคนะครับนะ ที่หนึ่งไม่ได้ใส่ฐานไว้โอเคนั่นแหละถึงเวลาก็ใส่ดอกสามารถเล็งได้ยิงได้โอเคไหมเป็นแนวปืนแต่งที่ค่อนข้างโอเค ไปดูในการทดสอบเลยนะครับออกตัวนิดนึงว่าลูกโม่ผมคงไม่ต้องยิงหลอดให้ดูนะไปดูกระป๋องเลยว่าโอเคไหมโอเคครับมาครับมาทดสอบเจ้าตัว EliteForce Tornado H8R กันนะครับ ไปดูกัน โอเคไหม10 นัดจบนะ โอเคไหมครับกับการทดสอบอย่างที่ยิงให้ดูครับเป้าขนาดกระป๋องน้ำอัดลมโอเคนะครับเจ้าตัวนี้ถ้าให้ไปนั่งไล่ยิงหลอดคงไม่ไหวมั้งนะครับ ด้วยเหตุผลหลายๆประการด้วยเจ้าตัวนี้เป็นลูกโม่แต่ว่ามีรู้บางตัวทำได้เหมือนกันนะแต่ตัวนี้ผมว่าไม่น่านั่นนะครับก็ลองดูแล้วกันในการทดสอบก็โอเคไหมแบบนี้นะครับความแม่นยำอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีราคาค่อนข้างถูกสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ก็เล่นได้นะตัวนี้นะครับโอเคไหมนะครับขอบคุณทุกท่านรับชมครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆแล้วจะมารีวิวดูอีกนะครับโอเคครับ มาทดสอบเจ้าตัวลูกโม่ EliteForce H8R กันนะครับ มาดูกันระบบ CO2 นะแถมท้ายให้ว่ามันยิงหลอดเอาอยู่ไหม ไปดูกัน โอเคไหม เฮ้ย มันยิงได้เว้ย ไม่มีการตัดต่อนะครับ นะ ไม่มีการตัดต่อเต็มๆเนาะ